สวัสดีค่ะ พระเครื่องที่ของสะสมมีค่านำมาให้รับชมกันในวันนี้นั้น ถ้าจะกล่าวถึงจังหวัดชลบุรีแล้ว น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในนามหลวงพ่อเริ่มปรโมวัดจุกกะเฌอค่ะ เหรียญเจริญทรัพย์หลวงพ่อเริ่มวัดจุกกะเฌอ จังหวัดชลบุรีปีพ.ศ. 2535 เนื้ออัลปาก้า โดยประวัติพระครูศรีฉฬังคสังวร หรือหลวงพ่อเริ่มปรโม วัดจุกกะเฌอ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2448 ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ต่อมาท่านได้เข้าอุปสมบทณพัทธสีมาวัดแหลมฉบัง โดยมีพระครูสุนทรธรรมรส วัดอ่างศิลา เป็นพระอุปัชฌาย์ให้ เมื่อบวชแล้วท่านก็ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดจุกกะเฌอ หลวงพ่อเริ่มท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จนชาวบ้านเคารพเลื่อมใสศรัทธา หลังจากที่ท่านบวชได้6 พรรษานะคะ เจ้าอาวาสก็ได้มรณภาพลงค่ะ ชาวบ้านจึงนิมนต์ท่านหลวงพ่อเริ่มเข้ารับตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบต่อมาค่ะ จนภายหลังท่านได้เป็นเจ้าคณะอำเภอศรีราชาค่ะ ในขณะเดียวกันนั้น หลวงปู่เริ่ม ท่านก็ได้ศึกษาวิชาอาคมจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปนะคะ อย่างเช่น หลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอก หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ หลวงพ่อสายวัดหนองเกตน้อย หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ หลวงพ่ออ่องวัดหนองรี หลวงพ่อผุยวัดหน้าพระธาตุ เจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลา และท่านก็ยังได้เรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐาน และวิชาโหราศาสตร์จากสมเด็จพระสังฆราชอยู่ด้วยนะคะ หลวงพ่อเริ่มท่านได้มรณภาพลงด้วยโรคชรานะคะ เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2538 ค่ะ หลวงพ่อเริ่มท่านสร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่างด้วยกันนะคะ มีประสบการณ์จนเป็นที่ยอมรับกันในวงการพระเครื่องก็อย่างเช่น พระกิ่งปรโม พระชัยวัฒน์ปรโม พระปิดตาทองลำอู่ พระสมเด็จ 12 นักษัตริย์ ตะกรุดแพะ และก็เหรียญอีกหลายรุ่นนะคะ ซึ่งได้รับความนิยมสูงมากนะคะ วัตถุมงคลประเภทเหรียญที่ได้รับความนิยมมากของท่านรุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งมีค่านิยมสูงมากก็คือเหรียญรุ่นเจริญทรัพย์ที่ได้นำมาให้รับชมกันในวันนี้นั่นเองค่ะ เหรียญออกในงานมงคลอายุ 88 ปีของท่านนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2535 ค่ะ เพื่อหาทุนบูรณะเสนาสนะวัดจุกกะเฌอ สร้างขึ้นมาเพียง2เนื้อเท่านั้นนะคะ คือเนื้อเงินจำนวน 999 เหรียญค่ะ แล้วก็เนื้ออัลปาก้าจำนวน 5,000 เหรียญ แต่ในปัจจุบันนี้หายากทั้งสองเนื้อแล้วนะคะ ในด้านพุทธาคมหลวงปู่เริ่มนะคะ ท่านมีความสนใจมาตั้งแต่ก่อนอุปสมบทแล้วนะคะ มีพระอาจารย์เก่งๆ มีชื่อเสียงอยู่ที่ใดนะคะ ท่านก็จะดั้นด้นเดินทางไปกราบค่ะ เพื่อขอศึกษาเล่าเรียนด้วยนะคะ ครั้งหนึ่งหลวงปู่เริ่มท่านเคยเล่าให้กับศิษยานุศิษย์ฟังนะคะว่าพระอาจารย์รูปแรกของท่านคือหลวงพ่ออ่ำเรือเก่า อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองกระบอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ที่สร้างเครื่องรางในรูปแพะนะคะ พุทธคุณด้านเมตตามหานิยม จนเป็นที่โด่งดังไปทั่ว หลวงปู่เริ่มท่านได้ศึกษาพุทธาคม จากหลวงพ่ออ่ำหลายอย่างด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะวิชาฝนแสนหาและสีพึ่งเจ็ดจันทร์ซึ่งเป็นวิชาทางด้านเมตตามหานิยมชั้นสูงค่ะ แต่ก่อนที่หลวงพ่ออ่ำจะสอนวิชาให้นั้นไม่ง่ายนะคะ ท่านได้ทำการทดสอบสมาธิ แล้วก็ความกล้าหาญของหลวงปู่เริ่มค่ะ ด้วยการจับมัดมือไพล่หลังคล่อมตอด้วยนะคะ อยู่ริมป่าช้าค่ะ ผีดุมาก วัดหนองกระบอกนะคะ และให้คาถามา4ตัว บอกให้ภาวนา ให้ภาวนาจนกว่าเชือกจะหลุด และแล้วหลวงปู่เริ่ม ท่านก็สามารถทำได้ค่ะ หลวงพ่ออ่ำจึงรับไว้เป็นศิษย์ค่ะ ถ่ายทอดวิชาดังกล่าว นอกจากหลวงพ่ออ่ำแล้วนะคะ หลวงปู่เริ่มยังได้ศึกษาวิชากับพระอาจารย์อีกหลายรูปด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ไปเรียนวิชาทำปลัดขลิก และหนังหน้าผากเสือกับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ เรียนวิชาการทำหนังหน้าผากเสือกับหลวงพ่อสายวัดหนองเกตน้อยชลบุรี เรียนวิชาทำผง 12 นักษัตริย์ จากหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานี และวิชาอื่นๆจากพระอาจารย์หลายรูปด้วยกันอาทิเช่น หลวงพ่ออ่องวัดหนองรี จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อผุยวัดหน้าพระธาตุพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลา จังหวัดชลบุรีเป็นต้นนะคะ หลวงพ่อเริ่ม พระผู้เป็นดั่งดวงใจของคนเมืองชลบุรีทั้งเมือง ท่านได้ถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พศ 2538 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ของสะสมมีค่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ